โอเคนะคะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวเรามาทักทายพูดคุยกันหน่อยเนาะนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะหรือจะแบบ ตั้ง โอเคนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะไม่ทราบว่าใครเข้ามาบ้างแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวเราทักทายพูดคุยกันเนาะเพราะว่าหลายวันที่ผ่านมานะคะมีโอสวัสดีมีเบิร์ดนะคะ นะมีเบิร์ดคนสวยนะคะเห็นบอกว่ากิจการดีมากเลย เดี๋ยวใครเข้ามาครั้งแรกกดหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะมีเบิร์ดนะคะเฮงเฮงปังปังนะคะแล้วก็ร่ำรวยนะคะใครที่แบบเข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีมีเบิร์ดสวัสดีทุกคนเลยใครเข้ามาครั้งแรกกดหนึ่งนะคะอันนี้ก็ อยากจะมาพูดคุยนะคะโอ้สวัสดีพี่เอนะคะสวัสดีพี่เอค่ะนะคะพี่เอเป็นไงบ้างกิจการขอให้เฮงปังๆนะพี่นะขอให้แบบว่า กิจการดีแล้วก็ประสบโชคดีกันทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะโอ้พี่เบิร์ดบอกว่าสวัสดีค่ะซินแสคนสวยนะคะต้องสวยตามพี่เบิร์ดแล้วหนึ่งสวัสดีคุณขวัญนะคะสวัสดีคุณสวนด้วยพิมพ์ชื่อเล่นมานะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ใครติดตามซินแสจากที่ไหนนะคะก็ช่วยบอกด้วยนะเราจะได้แบบรู้เนาะนะคะใครเข้ามาครั้งแรกกดหนึ่งเลยนะคะพอดีว่าช่วงนี้มีคนทักเข้ามาที่แฟนเพจเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มาถามว่าซินแสเป็นใครซินแสวิเคราะห์โหงวเฮ้งยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ เดี๋ยวเรา จะบอกเดี๋ยวพิมพ์ชื่อเล่นด้วยนะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาครั้งแรกกดหนึ่งนะคะคุณนายกดหนึ่งคุณสโลบอกสวัสดีนะคะคุณดิวเนสนะคะบอกว่าสวัสดีนะพิมพ์ชื่อเล่นมาด้วยยิ่งดีนะคุณนะซินแสจะได้บอกว่า หรือว่าคุณเป็นใครชื่ออะไรกันบ้างเนาะนะคะ นะก็ วันนี้ซินแสจะมาพูดนะคะในเรื่องของแบบ มีคนถามบอกว่าถ้าอยากจะวิเคราะห์โหงวเฮ้งกับซินแสค่ะนะคะจะต้องทำยังไงบ้างนะคะแล้วก็วิเคราะห์โหงวเฮ้งทำยังไงนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคุณเบลบอกว่าสวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์ครั้งแรกค่ะติดตามเพจนานแล้วนะคะสวัสดีคุณเบลนะคะสวัสดีคุณนุ้ยสวัสดีทุกคนเลยเนาะก็ นะคะแฟนเพจของซินแซนะคะอันนี้เป็นแฟนเพจหลักนะคะสวัสดีคุณป้าน้อยสวัสดีคุณลาตีสวัสดีทุกคนนะคะหรือถ้าใครมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถถามเข้ามาได้นะเดี๋ยวซินแซจะตอบทุกคนนะคะนะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะก็นะคะก็แฟนเพจเนี่ยเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งนะคะตรงฟังซินแซเนี่ยเป็นเจ้าของแฟนเพจนะคะซึ่งนะคะมีคนถามบอกว่าซินแซรับวิเคราะห์โหงวเฮ้งหรือเปล่านะคะซินแซก็ตอบเลยว่าซินแซรับวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะซึ่งหลายคนนะคะหลายคนเลยนะคะที่ทักเข้ามาแล้วบอกว่าซินแซเกิดมาเนี่ยหนูยังไม่เคยดูโหงวเฮ้งเลยค่ะอยากจะรู้ว่าโหงวเฮ้งดูอย่างไรนะคะและลักษณะการดูของซินแซเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าโอ้สวัสดีค่ะพี่ชำนาญนะพี่ชำนาญ ก็ขอให้พี่ชำนาญได้รับข่าวดีนะนี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่ชำนาญเนี่ยเฮงและปังหรือเปล่านะขอบคุณนะคะพี่ที่แบบติดตามเนาะนะคะหลายคนบอกว่าเอ๊ะเนี่ยเห็นซินแสเนี่ยดูโหงวเฮ้งคนเยอะมากเลยและให้ความรู้เรื่องโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากจะรู้ว่าซินแสวิเคราะห์โหงวเฮ้งหรือรับวิเคราะห์โหงวเฮ้งหรือเปล่านะคะและรับวิเคราะห์โหงวเฮ้งอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าซินแสหรือวิเคราะห์โหงวเฮ้งยังไงนะคะสำหรับแฟนเพจนี้นะคะซินแสเป็นซินแสเนาะก็รับปรึกษาวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะซึ่งการวิเคราะห์โหงวเฮ้งเนี่ยเราไม่ได้ดูเฉพาะใบหน้าอย่างเดียวนะคะเราจะต้องประเมินนะคะในเรื่องของวันเดือนปีเกิดด้วยนะคะเพราะวันเดือนปีเกิดเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของชะตาฟ้านะคะหรือพลังของธาตุหรือเรียกว่าดิถีของคุณนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะธาตุของคุณนะคะที่เกิดมาในณวันที่คุณเกิดเนี่ยนะเราจะใช้ปีเดือนวันยามในการคำนวณนะซึ่งจะเป็นแผนที่นะคะซึ่งแผนที่ชะตาเกิดตรงนี้เนี่ยใช้ในการปรับต่างๆนะคะนะดังนั้นในการที่วิเคราะห์โหงวเฮ้งเนี่ยนะคะเราไม่ได้เฉพาะวิเคราะห์แค่ใบหน้าอย่างเดียวว่าอุ้ยคนนี้คุณตาสวยตาดีนะคะแล้วคุณควรไปทำอะไรนะคะอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิวๆมากแต่เวลาซินแสวิเคราะห์นะคะท่านผู้ชมนะคะเวลาวิเคราะห์โหงวเฮ้งเนี่ยซินแสก็จะนำภาพใบหน้าของคุณนะคะแบบหน้าสดเปิดสุดไรผมนะคะเห็นหูซ้ายชัดเห็นหูขวาชัดนะคะและหน้าไม่ผ่านแอปไม่ใส่แว่นนะคะเราก็จะเอาใบหน้าของท่านมาวิเคราะห์นะคะแล้วก็ดูจากวันเดือนปีเกิดของคุณว่า วันเดือนปีเกิดจะเป็นเสมือนแผนที่อะค่ะว่าคุณควรจะปรับอะไรนะคะดังนั้นนะคะในเรื่องของการปรับโหงวเฮ้งเนี่ยเป็นส่วนที่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแต่เรานะคะมาวิเคราะห์โหงวเฮ้งเนี่ยนะคะทางเพจซินแสเนี่ยจะเน้นโหราศาสตร์จีนเป็นหลักไม่มีไทยปนเลยอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยคือศาสตร์จีนนะคะเราต้องใช้วิชาทางจีนไม่ว่าจะเป็นโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยปาจืออี้จิงฉีเหมือนเลี่ยวเหยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้ทางจีนทั้งหมดถึงแม้ว่าหน้าตาของซินแสอาจจะไม่ได้ดูเป็นซินแสอาจจะดูเป็นเซเลบอาจจะดูเป็นแบบเน็ตไอดอลเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่รู้จักซินแสจริงๆอย่างอาจารย์โบเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยซินแสอยู่กับตำรามากเลยนะและเขียนตำราค่อนข้างเยอะมากเลยนะแต่เพียงแค่ว่าเป็นคนชอบสวยชอบงามเรามาเข้าเรื่องนะคะสำหรับการวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะเราไม่ได้เฉพาะวิเคราะห์ในเรื่องของความงามอย่างเดียวความงามเนี่ยนะคะเป็นเศษน้อยนิดเท่านั้นนะคะที่เราจะตอบอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่วิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะเราจะวิเคราะห์ในเรื่องของวันเดือนปีเกิดดวงชะตานะคะโอกาสทางธุรกิจนะคะการลงทุนนะคะแล้วก็การปรับในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการปรับธุรกิจว่าดวงชะตาของคุณนะคะเอาอะไรมาเสริมเพื่อสนับสนุนดวงชะตาของคุณซึ่งเป็นหลักง่ายๆไม่มีพิธีกรรมองค์ธงองค์เทพใดๆทั้งสิ้นนะคะถึงแม้ว่านะคนตามซินแสจะรู้ว่าเฮ้ยซินแสเนี่ยนะคะได้ฝันถึงองค์หมาโจ้และได้วิชามาแต่ เชื่อไหมว่าเชื่อไหมท่านเชื่อไหมท่านผู้ชม ซินแสฝันถึงองค์หมาโจ้ก็จริงนะจริงๆตอนที่ท่านมาเข้าฝันเนาะหรือที่ซินแสไปไหว้ที่ลงเจนะคะที่เขาสามมุกเนี่ย ตอนนี้4 ปีท่านมาแค่3 ครั้งเองก็ติดไม่ติดต่อท่านไม่ได้ติดต่อไม่เป็นไม่มีเบอร์ท่านนะฮะท่านมาแค่บอกว่าชี้นะว่าควรศึกษาแบบนี้นะควรทำแบบนี้นะคะจนหนวดซินแสขาวขึ้นมาเนาะซินแสก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นเนี่ยเราอะใช้ในเรื่องของโหราศาสตร์จีนนะคะในเรื่องของโหงวเฮ้งนะคะในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะในเรื่องของปาจื่อนะคะในการปรับแก้ดังนั้นนะคะการที่คุณมาวิเคราะห์โหงวเฮ้งเนี่ยนะคะนอกจากนะคะจะคุณส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงตามเพจซินแสเยอะอะเนาะก็จะเน้นในเรื่องของนะคะศัลยกรรมใช่ปะแต่จริงๆแล้วเนี่ยศัลยกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่พื้นฐานมากนิดเดียวเองนะคะสิ่งที่ซินแสจะให้การปรึกษานอกเหนือจากศัลยกรรมนะคะก็คือในเรื่องของวิถีชีวิตทัศนคตินะคะแล้วก็การลงทุนการทำธุรกิจหรือการเพิ่มเสริมเกี่ยวข้องกับเบญจธาตุต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะคะว่าตัวของคุณเองควรทำอะไรควรทำธุรกิจแนวไหนควรใช้สีอะไรนะคะหรือบางครั้งเนี่ยถ้าคุณจะปรับในเรื่องของฮวงจุ้ยจะเป็นอย่างไรหลายคนนะคะหลายคนเนี่ยนะคะติดตามซินแสบางครั้งในซินแสก็จะมีการเชิญคนเข้ามานะคะพูดในเรื่องของอะไรล่ะเชิญคนเข้ามานะคะเชิญคนเข้ามาแล้วก็นะคะวิเคราะห์โหงวเฮ้งแบบผ่านเข้ากล้องซึ่งเราวิเคราะห์โหงวเฮ้งทุกครั้งเนี่ยเราจะอ่านฮวงจุ้ยจากใบหน้าก็คือพลังงานของดินที่เชื่อมกับคนนะคะแล้วก็เชื่อมกับพลังงานของฟ้าไปด้วยนะคะให้มีการเชื่อมโยงกันตรงนี้นะคะมันเป็นหลักทางวิชาการนะคะอย่างของ โหราศาสตร์จีนเนี่ยนะคะเขาจะมีความเชื่อเลยว่าฟ้าคนดินประสานนะคะฟ้าก็คือวันเดือนปีเกิดกับฤกษ์ยามใหม่คนก็คือปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนต่อคนนะคะส่วนดินก็คือฮวงจุ้ยหรือชัยภูมินะคะฮวงจุ้ยหรือชัยภูมิเนี่ยที่สนับสนุนต่อเจ้าชะตานะคะดังนั้นเนี่ยเวลามาวิเคราะห์กับซินแซเนี่ยนะคะซินแส วิเคราะห์ดวงคุณก็คือปาเจือนะคะแล้วก็วิเคราะห์รูปคุณนะคะก็ยังสะท้อนไปยังฮวงจุ้ยด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของหลักนะคะโหราศาสตร์จีนให้มากที่สุดแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ความรู้นะคะไปปรับใช้นะคะเพราะความรู้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีงามนะคะแล้วก็ สามารถทำให้เรารู้แนวทางว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมนะคะเราจะมานะคะเราจะเอาในเรื่องของอันนี้อย่างเดียวไม่ได้นะคะเราจะเอาแต่เรื่องขององค์เทพองค์มูอย่างเดียวไม่ได้สิ่งที่องค์เทพท่านทิ้งไว้ให้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในด้านหลังนะพระแม่จิ๋วเทียนองค์หมาโจ้หรือใดๆก็ตามนะคะท่านทิ้งเอาไว้อะค่ะก็คือในเรื่องของหลักความรู้ทั้งนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยซินแสนับถือท่านนะคะ นับถือในเรื่องของคุณงามความดีแล้วก็ในเรื่องของหลักวิชาที่ท่านให้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบวิชาโจอี้นะคะขององค์หมาโจนะคะวิชาฉีเหมินวิชา ใดๆก็ตามนะคะเราก็ต้องศึกษาตรงนี้นะคะสวัสดีคุณชมชนกนะคะสวัสดีคุณบิวตี้สวัสดีน้องออมสินนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาคุณมาวิเคราะห์กับซินแสซินแสจะไม่พูดถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพใดๆเลยสิ่งที่คุณจะได้นะคะจากเพจซินแสซินแสไม่สามารถให้ความอภินิหารนะคะได้นะแต่ซินแสจะให้ความรู้ที่คุณจับต้องได้นะคะให้คุณเนี่ยนำไปปฏิบัตินำไปปรับใช้ได้นะคะนะดังนั้นเนี่ยเวลาวิเคราะห์กับซินแสเนาะคุณก็ดูตามไอ้นี่เลยนะคะดูตามเพจเลยนะคะว่าซินแสวิเคราะห์ยังไงนะคะแล้วก็ นะเวลาเราวิเคราะห์โหงวเฮ้งกันเสร็จเนี่ยเราจะโทรคุยกันบางคนอยู่ต่างประเทศนะคะก็จะโฟนอินเข้ามานะคะวิดีโอคอลกันเนาะนะคะโอเคดังนั้นนะคะ ก็จะบอกว่าเวลาซินแสวิเคราะห์โหงวเฮ้งก็จะวิเคราะห์ประมาณนี้นะคะดังนั้นนะคะใครที่จะวิเคราะห์โหงวเฮ้งก็ตามนั้นเลยนะคะตามที่ปักหมุดเอาไว้เลยราคาตามนั้นเลยค่ะนะคะราคาไม่มีลดแล้วก็ราคาก็มีแต่เพิ่มขึ้นนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่เพิ่มนะฮะก็ตามนั้นเดี๋ยวเรานะคะมาพูดคุยกันดีกว่าใครมีคำถามอะไรนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ซินแสพร้อมตอบนะคะถามมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยหรือใดๆก็ตามเนี่ยคุณถามมาได้เลยนะคะ คุณบิวบิวตี้บอกว่าติดตามมาหลายปีแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีคุณพี่ชมชนกโบสินด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณสบายแฮนะคะใครมีคำถามอะไรอยากถามซินแสเชิญเม้นถามเข้ามานะคะนะเดี๋ยวซินแสวันนี้เนี่ยก็จะมีไปกินข้าวนะคะไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แต่งตัวสวยนิดนึงนะคะโอเคนะคะคุณสัตราพรบอกสวัสดีค่ะคุณมิมี่สวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเวลาพูดในเรื่องของวิชาการเนี่ยคนหายนะคะแต่พอแบบดูดวงเนี่ยคนมาเต็มไปหมดเลยนะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยมันไม่ใช่การดูดวงหน้า Facebook นะคะความรู้ที่ซินแสให้ต่างหากนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะเวลาซินแสมาวิเคราะห์โหงวเฮ้งเนี่ยหรือเวลามาพูดคุยเนี่ยอยากได้ที่สุดคืออยากได้คำถามนะซินแสจะได้รู้ว่าแบบคุณน่ะนะคะอยากรู้อะไรอยากปรับอะไรนะคะคุณก็ถามเข้ามานะคุณชิชาพรบอกสวัสดีค่ะคุณมิมี่สวัสดีค่ะคุณสัตตาพรสวัสดีนะคะเดี๋ยวทักทายก่อนว่ามีใครมาบ้างนะคะ สวัสดีค่ะซินแสอยากทราบว่าตาเราไม่ชิดเหมือนตาหงเราใช้อายไลเนอร์กรีดได้ไหมใช้ได้นะคะซินแสทานมังสวิรัติถูกต้องนะคะชอบทุกบทความทุกคลิปของซินแสเลยค่ะวันนี้ได้ทันดูไลฟ์นะคะหมูเมลสวัสดีค่ะซินแสสวัสดีทุกคนเลยนะคะโอเคเราเริ่มตอบคำถามละคุณประภาดาบอกว่าสวัสดีค่ะถ้ามีไฝที่ไหล่ข้างซ้ายนะคะข้างซ้ายเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้ชายนะคะดังนั้นก็บอกว่าคุณอาจจะได้มีภาระนะคะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องที่เป็นผู้ชายดังนั้นแนะนำให้เอาออกนะคะหรือบางครั้งเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการปวดไหล่ทางด้านซ้ายด้วยนะคะนะโอเคนะใครมีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะคะและหลายคนหลายท่านที่ติดตามจากคลิปของซินแสอยากวิเคราะห์โหงวเฮ้งอยากจองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตามที่บอกได้เลยนะเวลาวิเคราะห์เนี่ยจะละเอียดเราต้องส่งรูปแต่คุณต้องรอคิวแล้วไม่ใช่ก็คิวเยอะอยู่นะ คุณพิรดานะคะถามบอกว่าอายุ34กับ35โหงวเฮ้งอยู่ตรงไหนนะคะตรงบริเวณ34กับ35นะคะตำแหน่ง34เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณปลายคิ้วนะคะเราเรียกว่าตำแหน่งนั้นเนี่ย เราเรียกว่าตำแหน่งฮกใช้เหี่ยใช้นะคะตรงตำแหน่ง34เนี่ยเรียกว่าฮกใช้เหี่ยใช้แต่ตรงตำแหน่ง35เนี่ยจะอยู่ตรงหัวตาเราเรียกว่าลักษณะของไทยเอียงไทยอิ่มนะคะก็คือตำแหน่งตรงนี้นะ35 36ค่ะลักษณะของตาผู้ใจดีควรมีลักษณะแบบใดนะคะลักษณะของตาผู้ใจดีนะคะโดยส่วนใหญ่นะคะก็เป็นแววตาเป็นตาปกตินั่นแหละแต่ความใจดีจะออกมาจากจิตใจเพราะจิตใจเป็นพลังงานของธาตุไฟธาตุไฟคือพลังงานธาตุไฟเนี่ยจะเชื่อมโยงในเรื่องของเลือดนะคะแล้วก็การเต้นของหัวใจเป็นหลักนะคะดังนั้นนะคะการเต้นของหัวใจการหายใจเนี่ยก็มีผลกับสีหน้าและแววตาเหมือนกันนะคะแววตาของคนที่เป็นผู้ใจดีนะคะเขาเรียกว่าแววตาเชงเป็นประกายแววตาไร้เดียงสาไร้มารยานะคะจะแววตาเหมือนดั่งนะพระโพธิสัตว์เหมือนอย่างเด็กทารกนั่นเองแววตาแบบพระโพธิสัตว์เนี่ยเราคงจะมี บุญอาจจะไม่ถึงอาจจะไม่ได้เห็นจะไม่รู้นะคะว่าแววตาของพระโพธิสัตว์เป็นอย่างไรแต่แววตาที่เป็นแววตาของผู้ใจดีนะคะหรือเป็นผู้มีบุญเนี่ยแววตาจะเหมือนเด็กทารกไร้เดียงสาใสไม่วาวเกินไปไม่แข็งเกินไปเป็นแววตาที่อบอุ่นและมีเมตตาค่ะซินแสคะถ้าหน้าผากไม่นูนนะคะถ้าไม่ทำศัลยกรรมแก้อย่างไรนะคะสามารถแก้ได้ง่ายๆนะคะด้วยการแว็กซ์ไหล่ผมนะคะเปิดหน้าผากนะคะหรือฉางสวรรค์ค่ะนะคะเราเรียกว่าฉางสวรรค์นะคะหรือตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งเทียนเอียงเขาเรียกว่าตำแหน่งไทเอียงนะให้สว่างนะไทเอียงเนี่ยคือแผนหน้าผากเหมือนแผนที่ฟ้านะคะคุณพี่ชมชนกบอกว่าเสริมจมูกควรทำอายุเท่าไหร่ถึงจะดีนะคะเสริมจมูกจริงๆแล้วเนี่ยควรทำเนี่ยทุกอายุนะคะถ้าหนึ่งจมูกเราเบี้ยวจมูกเราเอียงจมูกเราควรสามารถทำได้ทุกอายุนะคะและจมูกทำช่วงใดถึงจะดีอันเนี้ยนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจมูกโดยทั่วไปจะเดินตั้งแต่อายุ41จนถึง50นะคะช่วงนี้ควรเลี่ยงที่จะทำแต่ทำช่วงไหนจะดีอันนี้ซินแสไม่ทราบนะคะแต่ซินแสรู้ว่าดวงของคนที่ต้องการธาตุดินแล้วก็ตำแหน่งของจมูกเนี่ยนะคะหรือเนื้อจมูกเนี่ยสามารถเสริมให้โด่งได้และมีแก้มรองรับเนี่ยอันเนี้ยทำแล้วมีแนวโน้มจะดีและสมดุลตามหลักโชคชะตาเท่าที่ซินแสเห็นคนที่ต้องการธาตุดินนะฮะแล้วก็เสริมจมูกได้รับกับปลายจมูกเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างโชคดีมากขึ้นแล้วก็สมดุลค่ะคุณฮาริบอกว่าขอบคุณมากค่ะด้วยความยินดีค่ะคุณพัฒถามบอกว่าหน้าผากโค้งมนกลมดีใช่ไหมถูกต้องค่ะมันเข้าตำแหน่งที่ตำราที่เรียกว่าฟ้ากลมดินเหลี่ยมหน้าผากคือตำแหน่งท้องฟ้านะคะดินเหลี่ยมก็คือดินเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ่งบอกถึงความมั่นคงนั่นเองค่ะดังนั้นตำแหน่งท้องฟ้าควรโค้งมนกลมหรือไม่ก็เป็นหน้าผากทรงเหลี่ยมจะดีที่สุดแต่โค้งเนี่ยจะได้รับการอุปถัมภ์จากคนรอบข้างนะคะ นะคะคุณพี่ชมชนกบอกว่าขอบคุณค่ะมีโอกาสวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะคุณพี่จะได้รู้ว่าเราควรจะทำอะไรและที่สำคัญเนี่ยการวิเคราะห์โหงวเฮ้งแบบ VIP ออนไลน์นะคะแล้วก็ การพบตัวเนี่ยมันจะค่อนข้างละเอียดมากเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะพบตัวซินแซหรือไม่พบตัวนะฮะนะก็ต้องใช้รูปอยู่ดีเพราะว่าเวลาเราเจอกันเนี่ยนะคะมันเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาซินแซจับแบบจุดชี้ปลาอะไรไม่ได้แต่ถ้าเราถ่ายรูปแล้ว fix เอาไว้นะฮะเราก็จะสามารถบอกเลยว่า มันเกิดชี่ปลาลอยมลทินหรือจุดมงคลตรงไหนบนใบหน้าจากการถ่ายรูปแต่รูปต้องห้ามติดแอปนะคะ นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะซินแซแบบนานๆไลฟ์สดทีก็อยากให้แบบ มีความรู้นะคะอยากให้แบบว่าเกิดความรู้ขึ้นแล้วก็คนได้ความรู้ว่าซินแซก็จะดีใจนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาความรู้ตรงนี้เอาไปใช้นะคะมันนอกจากมันจะดีในเรื่องของภาพลักษณ์นะคะแล้วความงามที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยมันยังจะส่งผลต่อกำลังใจของคุณด้วยนะคะแล้วก็ส่งผลในเรื่องของแบบ ยังไงเมื่อคุณมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะกำลังใจที่ดีหรือแบบความคิดที่ดีอย่างเงี้ยมันก็ช่วยทำให้ธุรกิจดีขึ้นเมื่อคุณมีความมั่นใจนะคะจงกล้าหาญและมีเมตตานะคะหมอสวยขึ้นมากเลยโอ้ขอบคุณมากค่ะพี่แนนนะคะต้องสวยนิดนึงก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะเสริมจมูกนิดนึงแล้วก็ เสริมจมูกนิดนึงแล้วก็ผมยาวแล้วก็แต่งหน้าค่ะนะคะพี่แนนนะคะ นะ โอเคหลายคนก็ตามมาจากข่าวสดนะคะหลายคนก็ตามมาจากโมโนหลายคนก็ตามมาจากทุกๆช่องทางนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่อยากรู้เรื่องโหงวเฮ้งนะคะหรือซินแซเนี่ย นะคะติดมันมีเรียนหลายอย่างนะฮะมีเรียนหลายอย่างเรียนทั้งภาษาจีนเรียนทั้งใดๆก็ตามนะฮะ นะ ก็จะเอาความรู้มาให้นะคะคุณปิยกรถามบอกว่าซินแซมีวิธีดูแลรูปร่างไหมคะหุ่นดีมากในเรื่องของรูปร่างนะคะอันนี้ต้องบอกว่าคุณแม่ของซินแซเนี่ยนะคะแล้วก็บรรดาญาติพี่น้องเนี่ยเป็นคนที่หุ่นดีมากนะคะหุ่นสวยผมสวยมือไม้สวยอะไรเงี้ยอันนี้ได้อันนี้ส่งมาแต่สำหรับส่วนตัวซินแซที่ดูแลนะคะคือ1นะคะหลัง6 โมงเย็นแทบจะไม่กินข้าวแล้วนะคะจะไม่กินข้าวแล้วก็ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะไม่ทานเนื้อสัตว์หรือทานเนื้อสัตว์ให้น้อยที่สุดส่วนใหญ่จะเน้นไปแนวมังสวิรัติซะเยอะนะฮะนะทานมาอย่างนี้ประมาณ5 ปีแล้วก็บางคนถามว่าอุ้ยทำไมแขนแบบซินแซเนียนจังอะไรอย่างเงี้ยหลังเหลืองเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็จะบอกเคล็ดที่ไม่รับนะคะให้คุณน่ะนะคะจะบอกเคล็ดที่ไม่รับก็คือทุกครั้งนะคะเวลาที่คุณอาบน้ำนะคะให้เปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยแล้วก็ ซินแสใช้ครีมโลชั่นของเจอเจนนะคะขวดสีชมพูเนี่ยเป็นเวลาประมาณ 4-5 ปีนะคะเมื่อก่อนผิวก็คล้ำๆนะคะผิวก็ขี้คอกกระดำกระด่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอใช้ไปนานๆปุ๊บ
นะคะไม่ทานเนื้อสัตว์หรือทานเนื้อสัตว์ให้
รู้สึกว่า พอแบบใช้ไปนานๆปุ๊บนะคะรู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นนะคะ ก็ตามเนี้ยค่ะส่วนผมเนี่ยนะคะคนก็ถามว่าผมทำไมถึงเงาถึงอะไรเงี้ยนะคะผมเองเนี่ยนะคะ ก็ ไม่ใช้ทรีทเมนต์ไม่ใช้ครีมนวดนะคะไม่ใช้แชมพูนะคะใช้แต่ทรีทเมนต์อย่างเดียวนะคะที่จะใช้ของมิกาโอะนะคะใช้ของมิกาโอะค่ะ นะคะ เนาะ วันนี้นะคะซินจะได้ลงคลิปในเรื่องของ ฮวงจุ้ยรั้วบ้านนะคะแล้วก็ในเรื่องของฮวงจุ้ยบ่อน้ำเนี่ยคุณตามไปฟังนะหลายบ้านที่ซินแสไปปรับฮวงจุ้ยเนี่ยหลายคนเนี่ยตั้งบ่อน้ำไว้ทางด้านซ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยค่อนข้างลดลงบางบ้านก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบางบ้านก็ลดลงนะคะมันก็มีความลับอยู่ว่านะคะทิศทางที่เป็นด้านซ้ายเนี่ยโฉลกกับเราไหมนะคะแล้วก็ตำแหน่งที่วางเนี่ยมีพลังว่างเปล่าไหมหรือตำแหน่งที่วางเนี่ยมันสนับสนุนดวงชะตาไหมแค่นั้นเองนะคะในเรื่องของโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยนะคะปาจืออี้จิงฉีเหมือนอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์เป็นเรื่องของการคำนวณนะคะดังนั้นเนี่ย และการปรับฮวงจุ้ยและโหงวเฮ้งอ่ะมันเป็นเรื่องเฉพาะตนนะคะดังนั้นเราอ่านคอนเทนต์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะตามเพจตามเฟซตามใดๆก็ตามเนี่ยต้องกลับมานำพิจารณาว่า เรื่องโหงวเฮ้งและฮวงจุ้ยเป็นเรื่องเฉพาะคนเฉพาะตนนะฮะหรือเฉพาะบุคคลสิ่งที่เราได้ยินมาได้ฟังมา มันตอบโจทย์เรา แล้วแหละมันตอบโจทย์เราดีแล้วจริงหรือมันต้องคิดแบบนี้นะคะครั้งนี้ดูทันถือว่าคุ้มแหละได้คำตอบในใจเกี่ยวกับการดูโหงวเฮ้งแล้วนะคะค่ะนะคะก็ซินแสก็ทำคลิปเอาไว้เพราะมีคนทักมาเยอะมากเลยนะคะว่าอยากดูโหงวเฮ้งกับซินแสทำยังไงนะคะหรือบางครั้งเนี่ย ซินแสดูโหงวเฮ้งแล้วเนี่ยจะมีการโทรคุยไหมคะหรือพิมพ์อย่างเดียวนะคะเพจซินแสเนี่ยเน้นโทรคุยยังไงต้องโทรคุยกันนะคะแต่ว่าคุณจะต้องส่งรูปที่ชัดเจนมาให้ซินแสนะคะซินแสก็จะวิเคราะห์รูปไปเมื่อซินแสส่งรูปวิเคราะห์ไปปุ๊บเนี่ยนะแล้วทำการนัดโทรคุยนะเพราะว่าเวลาที่ซินแสวิเคราะห์รูปมันจะเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมนะคะก็ต้องเรียนท่านผู้ชมให้ทราบประมาณนี้เนาะดังนั้นใครนะคะที่ต้องการวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศต่างประเทศโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยคนจองเข้ามาเยอะมากนะคะอเมริกานี่เยอะมากเลยแล้วก็ทาง อเมริกาไต้หวันฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยญี่ปุ่นก็เยอะนะคะนะก็ตอนนี้มันยุค 4G 5G 6G นะคะบางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเจอตัวกันก็ได้แต่ถ้าเจอตัวได้ก็ยินดีนะคะนะเอาอย่างนั้นก็แล้วกันเนาะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวซินแสจะ นั่ง เขียนตำราทำวิชาอะไรของซินแซแล้วนะคะเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยเราจะมาไลฟ์สดเนาะเดี๋ยวจะมีเพจใหญ่ๆเนี่ยเชิญซินแซไปไลฟ์สดนะฮะแล้วก็เชิญคนเข้ากล้องแล้วก็ทำแบบ OBS เขาเรียกว่าอะไรนะ StreamYard เข้ามานั่งคุยกันนะคะอ่ะใครมีคำถามอะไรนะคะคุณถามเข้ามาได้นะเดี๋ยวซินแซจะตอบนะคะขี้แมงวันตรงบริเวณหัวคิ้วด้านขวาดีไหมนะคะตำแหน่งตรงนี้บอกว่าช่วงอายุคุณเนี่ยอายุประมาณ 31-32 เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนงานนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องธุรกิจเกิดขึ้นนะคะหรือบางครั้งอาจจะเลิกกับแฟนมันบอกอยู่3อย่างเนี่ยนะคะแนะนำให้เอาออกค่ะนะคะและยังบอกว่าตัวของคุณเองเนี่ยหน้าบ้านของคุณเวลาหันหน้าออกอะค่ะอาจจะเจอต้นไม้นะคะอย่างน้อย1ต้นนะคะไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะดังนั้นเวลาอ่านเนี่ยมันจะมีความสอดคล้องและสัมพันธ์กันนะคะในเรื่องของโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยและปาจื่อค่ะ มีโอกาสนะฮะถ้าคุณได้เรียนได้ฟังอะไรเงี้ยก็จะเข้าใจว่าโอ้วิชาพวกนี้เนี่ยนะคะมันเป็นวิชาที่สามารถนะคะ มันเป็นวิชาที่สามารถเรียนรู้ได้นะคะมันไม่มี คือมีวิชาไม่ได้เป็นผู้วิเศษนะคะแต่มันจะทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ธรรมชาติฝากไว้ให้กับคนนะ ให้กับคนให้กับโลกใบนี้หรือให้กับคนที่อยู่บนโลกเนี่ยได้ศึกษานะคะที่ฉันก็ ศึกษาตรงนี้แล้วก็จะมีอะไรดีก็จะมาบอกกันละกันนะคะสำหรับวันนี้คงจะต้องนะคะลาไปก่อนแล้วแหละเนาะนะเดี๋ยวยังไงก็ นะคะไว้คลิปหน้าค่อยคุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะคุณกัญจนานะคะอ๋อก็หลายคนที่ inbox หรือทักเข้ามานะคะก็ประมาณนี้นะคะซึ่งแต่ก็วิเคราะห์แบบนี้แหละเนาะยังไงโทรคุยกันแน่นอนหรือบางคนแบบจะวิดีโอคอล phone in อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ